إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أيها الناس أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักท่านครับ ชีวิตในดุนยาที่ว่ามุสลิมเรานั้นมาเพื่อได้รับบททดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพื่อจะได้เป็นการชี้เป็นการตัดสินว่าเรานั้นเป็นบ่าวผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแท้จริงหรือไม่ เป็นการตัดสินเป็นการชี้ว่าเรานั้นสมควรที่จะได้รับความบรมสุขตลอดกาลในสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือว่าเรานั้นไม่มีสิทธิ์หรือไม่สมควรที่จะอยู่ในสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับถึงกระนั้นก็ตามเกณฑ์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้ในการตัดสิน ในการที่ว่าคนคนหนึ่งนั้นจะได้รับความดีอย่างมากมายหรือว่าคนคนหนึ่งนั้นจะต้องถูกลงโทษได้รับการกระทำหรือว่าทำบาปจากการกระทำของเขานั้นพี่น้องครับ มันไม่ได้เป็นเกณฑ์ที่ ทั่วๆไปเราเข้าใจกัน แต่กลับกลายเป็นว่าเกณฑ์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้ในการตัดสินบ่าวของพระองค์นั้นเป็นเกณฑ์ที่วางอยู่บนพื้นฐานของอัลเราะห์มะห์ความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในหะดีษบทหนึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้รายงานจากท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวเอาไว้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ อัลลอฮฺได้ทรงกล่าวว่าอิซาอาราดะอับดีอัยยะมันซัยยะตันฟะลาตักตุบูฮาอะลัยฮิฮัตตายะมะละฮะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวบอกกับบรรดามาลาอิกะฮ์ที่จดความดีความชั่วของพวกเราทุกคนคือมนุษย์ทุกคนนั้นจะมีมาลาอิกะฮ์คอยจดความดีและความชั่วของเราไว้ตลอดเพื่อที่ว่ามันจะได้เป็นหลักฐานชัดแจ้งในการที่จะให้คนคนหนึ่งในวันกิยามะห์นั้นเขา จะได้ไม่มีข้ออ้างหรือว่าข้อแก้ตัวใดๆบอกว่าฉันไม่ได้ทำฉันไม่เกี่ยวข้องฉันไม่รู้เรื่องเพราะว่าสิ่งที่เราทำทั้งหมดนั้นมาลาอิกะฮ์ก็จะจดไว้และก็ในวันกิยามะห์นั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้คัมภีร์การงานนั้นแก่เราเป็นคัมภีร์การงานที่เราทำกันเองนั่นแหละเป็นคนที่ดีเราก็รับคัมภีร์การงานด้วยกับมือขวาของเราเป็นคนที่ชั่วร้ายคนที่จะต้องถูกลงโทษในนรกยะฮันนัมเขาจะรับมือการงานด้วยกับมือซ้ายของเขานั่นคือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคราวนี้การงานของเราที่ถูกบันทึกไว้เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ออกกฎไว้แล้วกับบรรดามาลาอิกะฮ์ว่าเวลาจดบันทึกความดีความชั่วในการงานของบ่าวของข้าแต่ละคนที่ว่ามาลาอิกะฮ์รับผิดชอบอยู่เนี่ยอัลลอฮฺสั่งว่าถ้าหากว่าเจ้าเห็นว่าบ่าวของข้าทำความชั่ว ฟะลาตักตุบูฮะอะลัยอย่าเพิ่งเขียน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอย่าเพิ่งเขียน นะครับฮัตตายะมะละฮะถ้าเขาต้องการจะทำความชั่วอย่าเพิ่งเขียนจนกว่าเขานั้นจะทำมันก่อน แสดงว่าแค่คิดจะทำความชั่วอัลลอฮ์ยังไม่ให้เขียนรอให้ทำออกมาจริงๆก่อน ฟะอินอามิลาฮาฟักตุบูฮาบิมิสลิฮะ และถ้าหากว่าเขาทำความชั่วนั้นออกมาจงเขียนตามความชั่วที่เขาทำ ไม่ต้องเพิ่มใดๆนี่คือความชั่วที่เวลาเราทำแบบไหนก็รับแบบนั้นทำความชั่วก็เขียนไปตามนั้นไม่ได้มีเพิ่มเติมว่าทำชั่วเนี่ยมันเลวเยอะเหลือเกินคนคนนี้หรือว่าคนคนนี้ไม่เคยอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนคนนี้ไม่เคยขอบคุณต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนคนนี้ไม่ได้เป็นบ่าวที่ดีเวลาทำความชั่วเขียนเยอะๆเลย ไม่ใช่เหมือนกับมนุษย์เราแหละเวลาเราไม่ชอบใครเขาทำความไม่ดีความชั่วปุ๊บเราเป็นไงฮะ เราเพิ่มโทษเขาไป บางทีเกลียดเขาเพิ่มไป แต่ถ้าเป็นคนที่เรารักเนี่ยเวลาทำบาปทำสิ่งที่ผิดเราทำเป็นไม่เห็นเราทำเป็นปล่อยไปหรือว่าโทษเบาอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเห็นในสังคมของเราในสังคมมนุษย์ปัจจุบัน เกือบทุกที่แหละครับเราก็เห็นประมาณนี้แหละเวลาเขาจะตัดสินพิพากษาใครถ้าเป็นคนที่ว่ารู้จักหน่อยเขาก็จะหยวนหยวน บางทีเป็นคนเลวเลยล่ะ คนโกงกินโกงชาติ ทำเรื่องชั่วๆแต่พอถึงเวลาทำดีนิดหน่อยคนมากดไลค์กดแชร์กันเต็มเลยกลายเป็นว่าคดีที่เคยทำไปไม่มีเลย หายไปเลยนี่เป็นความจริงที่มันเกิดขึ้นแต่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกมาลาอิกะฮ์ว่าถ้าเขาทำความชั่วอย่าเพิ่งเขียนนะถ้าเขาตั้งใจจะทำเนี่ยอย่าเพิ่งเขียนแต่ถ้าเขาทำแล้วก็ค่อยจดบันทึกว่าเขาทำไป วะอินตะรกะฮามินอัจลีฟักตุบูฮาละฮูฮัสนะ แต่ถ้าเขาทิ้ง ไม่ทำความชั่วนั้นตั้งใจจะทำแต่ทิ้ง เนื่องจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนื่องจากกลัวอัลลอฮ์ จงบันทึกให้กับเขาหนึ่งความดีซุบฮานัลลอฮ์ ตั้งใจจะทำชั่ว ท้ายที่สุดเปลี่ยนใจไม่ทำละ เปลี่ยนใจเพราะอะไรเพราะกลัวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารู้ว่าสิ่งที่เราทำนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีรู้ว่าสิ่งที่เราทำนั้นขัดต่อหลักการศาสนา จะทำไม่ทำดีกว่า ไปเจอคนคนหนึ่งลืมตังไว้กระเป๋าตังไว้ในมัสยิดไม่มีใครเห็น เราก็หยิบกระเป๋าตังใส่ที่กระเป๋าของเราแล้วก็เดินออกไปไม่มีใครรู้หรอกเจอตังตกอยู่ในตลาด500 บาทของใครก็ไม่รู้ก็หยิบใส่กระเป๋าไปเลยไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้ ไม่มีใครเข้าใจไม่มีใครที่จะมาทำอะไรเราแต่ไม่ครับเรากลัวอัลเลาะห์ตะอาลา เงินนี้มันไม่ใช่เงินเรา ทรัพย์สมบัตินี้ไม่ใช่ของเรามันเป็นของฮารอมสำหรับเราเราไม่เอาพอเราไม่เอาเนี่ยอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าถ้าเขาตั้งใจจะทำแต่เขาไม่เอาเนื่องจากกลัวอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงบันทึกความดีให้เขาเลยซุบฮานัลลอฮ์ เขาไม่ทำความชั่วเนื่องจากอัลลอฮ์นะไม่ใช่ไม่ทำเพราะมีเหตุอื่น อย่างเช่น จะไปขโมยเงินคนหรือว่าจะไปทำความอะไรที่มันผิดไม่ดีไปเจอตำรวจ ก็เลยไม่ทำเพราะกลัวว่าเดี๋ยวทำตำรวจก็จับ แล้วไม่ได้ทำแล้วจะอ้างว่าฉันจะได้ความดีอันนี้ไม่ได้นะเพราะเราทิ้งไม่ทำความชั่วเพราะอะไร เพราะว่าเรากลัวตำรวจไม่ได้กลัวอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นการละทิ้งความชั่วเนี่ยนะฮะจะต้องทำเพื่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นถ้าเราละทิ้งความชั่วเนื่องจากเหตุหนึ่งเหตุใดเนี่ยเรานอกจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราไม่ได้ผลบุญใดๆทั้งสิ้นอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในหะดีษวันนี้อัลเลาะห์บอกต่อนะฮะ วะอิซาอาราดะอัยยามันฮัสนะตันฟะลัมยะมัลฮาฟักตุบูฮาละฮูฮัสนะนี่เป็นกฎที่อัลเลาะห์สั่งมาลาอิกะฮ์เลยและถ้าหากว่าบ่าวข้าต้องการจะทำความดีแต่ยังไม่ได้ทำตั้งใจทำจริงๆนะไม่ใช่ลอยๆตั้งใจจะทำแต่ยังไม่ได้ทำนะอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าจงจดหนึ่งความดีให้เขาเลย ต่างจากความชั่วความชั่วยังไม่ได้ทำตั้งใจยังไม่ทำอะไรแต่ความดียังไม่ได้ทำแค่ตั้งใจจะทำอัลเลาะห์สั่งว่ามาลาอิกะฮ์จดเลย อย่างเช่นพี่น้องบางคนนั่งอยู่ตรงนี้บอกว่าเดี๋ยวหลังจากละหมาดเรียบร้อยแล้วฉันจะบริจาคเงินให้มัสยิดในตู้ ตั้งใจจริงๆไม่ใช่พูดลอยๆตั้งใจจะทำจริงๆพี่น้องได้บุญเรียบร้อยแล้วครับแม้แต่พี่น้องกำลังนั่งอยู่ตรงนี้ก็ตาม บางคนฟังไลฟ์อยู่ทางบ้านตั้งใจว่าเดี๋ยวถ้าฟังคุตบะห์เสร็จเนี่ยฉันก็จะบริจาคเงิน อาจจะให้กับกลุ่มอิคลาสหรือว่าให้กับคนยากจนก็แล้วแต่เนียดแค่นี้แต่เนียดแบบตั้งใจจริงนะพี่น้องก็ได้ผลบุญละ ตอนนี้พี่น้องกำลังนั่งฟังคุตบะห์อยู่พี่น้องเนียดว่า เดี๋ยวตอนเย็นวันนี้จะอ่านอัลกุรอานหน่อย วันนี้เป็นวันศุกร์นี่อ่านสุเราะห์กาฟีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะให้มีรัศมีระหว่างสัปดาห์นี้ไปถึงศุกร์หน้าศุกร์นี้ศุกร์หน้า อย่างนั้นเดี๋ยวเราอ่านดีกว่า พี่น้องแค่เนียดว่าตั้งใจว่าจะอ่านพี่น้องได้หนึ่งความดีแล้วครับ หนึ่งความดีตรงนี้หมายความว่าอะไรหมายความว่าเหมือนกับพี่น้องอ่านอัลกุรอานจริงๆเลย เหมือนเลยอย่างเช่นเดี๋ยวพี่น้องจะอ่านสุเราะห์กาฟี สุเราะห์กาฟีก็ประมาณครึ่งยุส เดี๋ยววันนี้จะอ่านให้จบ แล้วพี่น้องลืมคือตั้งใจไว้แล้วแต่ลืมพี่น้องได้ผลบุญเท่ากับพี่น้องอ่านแล้วหนึ่งจบครับซุบฮานัลลอฮ์ ผลบุญมหาศาลเลยนะฮะผลบุญการอ่านอัลกุรอานอัลลอฮ์ให้แล้ววันนี้วันศุกร์มีสุนนะอะไรบ้างตั้งใจจะทำให้หมด อะไรที่พี่น้องไม่ได้ทำเนื่องจากลืม หรือไม่ได้ทำเนื่องจากว่านู่นนี่นั่นจนทำให้ไม่มีโอกาสในการทำอัลลอฮ์บันทึกให้เรียบร้อยแล้วครับ พรุ่งนี้หลังละหมาดซุบฮี ฉันจะอ่านอัลกุรอานแล้วก็จะละหมาดดูฮายามสายด้วย พี่น้องเนียตอนนี้ไว้ ได้บุญแล้วครับเหมือนกับพี่น้องละหมาดเป๊ะเลยครับ เหมือนพี่น้องยืนละหมาดเรียบร้อยแล้วด้วย แม้ว่ายังไม่ได้ทำจดไว้ก่อนละ ถ้าทำอีกก็ได้เพิ่มอีก แต่ถ้ายังไม่ได้ทำอัลลอฮ์จดไว้ให้แล้วแต่ต้องตั้งใจนะไม่ใช่พูดลอยๆมีการเรียนการสอนศาสนาเกิดขึ้นที่สุเหร่าของเรามีเป็นประจำทุกวันอาทิตย์นะแต่อาทิตย์นี้หยุดนะผมไปธุระต่างจังหวัด ทุกวันอาทิตย์มีเรียนมีสอนเราตั้งใจว่าอาทิตย์นี้ฉันจะไปแค่พี่น้องตั้งใจว่าจะมาฟังเรียนสอนมาฟังบรรยายอัลลอฮ์เขียนบันทึกให้พี่น้องอัลลอฮ์จดไว้ให้แล้วสั่งมาลาอิกะฮ์จดไว้ให้เรียบร้อยแล้วเท่ากับพี่น้องมานั่งฟังบรรยายตลอด1ชั่วโมงที่มีการบรรยายซุบฮานะฮู นี่ความเมตตาที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้กับพวกเราครับหาไม่ได้แล้ว แล้วในหะดีษยังบอกแต่ว่าฟินอามิลฮาฟักตุบูฮาลูบิอัชริอัมซาลีอะลาซับอิมิอะดะ แต่ถ้าหากว่าเขาทำไปจริงๆแล้ว จงเขียนไม่ใช่หนึ่งความดีนะ จงเขียนให้เขาเนี่ย10ความดีด้วยกัน หมายความว่า ซูเราะห์กาฟีพี่น้องเดี๋ยวจะอ่าน หลังละหมาดตั้งใจจริง มาลาอิกะฮ์บันทึกแล้วเท่ากับอ่านจบหนึ่งจบแล้ว แล้วพี่น้องไปอ่านจริงมาลาอิกะฮ์บันทึกเท่ากับว่าพี่น้องอ่านอีก10จบ ซุบฮานัลลอฮ์ รวมเป็นว่าพี่น้องอ่านซูเราะห์กาฟีกี่จบ11จบ น่าเสียดายถ้าพี่น้องไม่ทำแม้แต่เนียดยังไม่ทำนี่น่าสงสารนะฮะน่าเสียดายนะ มีการเรียนการสอนพี่น้องเนียดมาเรียนนะครับบางคนยังไม่ได้เนียดเลยเราประชาสัมพันธ์อยู่เป็นประจำว่ามีการเรียนการสอนวันอาทิตย์ เรียนอัลกุรอานวันอาทิตย์ มีบรรยายวันอาทิตย์ บอกไปไม่รู้กี่สัปดาห์แล้ว ถ้าแม้แต่เนียดพี่น้องยังไม่เนียดขาดทุนครับ แค่เนียดก็ได้บุญแล้วทำไมเราจะไม่เนียดล่ะ ฉันติดนั่นติดนี่ติดนู่นก็ไม่เป็นไรไงแต่เราเนียดไว้ก่อนว่าแหมมันติดงานจริงๆแต่ถ้าไม่ติดเนี่ยฉันมาแล้ววันไหนที่งานฉันเคลียร์ได้ฉันมา พี่น้องก็ได้บุญแล้วครับ แต่ประเด็นปัญหาคือแม้แต่เนียดเรายังไม่เนียดเลยนั่นแหละประเด็นปัญหา รอมฎอนนี้จะมีการละหมาดตะเราะเวห์เป็นประจำอยู่แล้ว พี่น้องแค่เนียดว่าเดี๋ยวรอมฎอนจะมาตะเราะเวห์ทุกคืนอินชาอัลลอฮ์พี่น้องเท่ากับพี่น้องตะเราะเวห์แล้วทุกคืน แต่ต้องเนียดตั้งใจจริงไม่ใช่เนียดทิ้งๆนะ แล้วพี่น้องมาได้เพิ่มอีก เพราะฉะนั้นเรื่องของเนียดเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญมากนะฮะเพราะว่าคนเราจะดีได้อย่างไรถ้าแม้แต่เจตนาเรายังไม่เคยเจตนาทำความดีเลย นี่มันเหมือนกับว่าเป็นแนวทางที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอนเราให้เรารู้จัก วางตัวของเราให้พร้อมในการทำความดีเสมอ วางด้วยกับการเนียดครับตราบใดที่เรามีการเนียดตั้งใจเจตนาจะทำความดีแล้วเนี่ยวันหนึ่งเราทำแน่ แต่ถ้าเจตนายังไม่เคยมีเลยอ่ะฝันไปเถอะครับ เหมือนพี่น้องบางคนนะฮะอ่านอัลกุรอานปัจจุบันเนี่ยอายุมากแล้วก็ยังอ่านไม่ได้เลย เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเราไม่เคยเนียดว่าจะอ่านกุรอานให้ได้ไง ถ้าพี่น้องคนไหนเนียดว่าจะอ่านอัลกุรอานให้ได้ด้วยกับความบริสุทธิ์ใจเนี่ยนะมันจะมีสิ่งผลักดัน ตัวผลักดันให้พี่น้องเนี่ยจะต้องหาโอกาสเรียนให้ได้แม้ว่าจะผ่านไปแล้วกี่ปีก็ตามมันจะต้องมีแหละ แต่ถ้าแม้แต่การเนียดพี่น้องยังไม่มีนะฮะ10 ปีพี่น้องก็อ่านไม่ได้หรอกกุรอาน20 ปีก็อ่านไม่ได้เพราะคนที่ตั้งใจจะทำอะไรเขาจะรู้สึก ผูกพันกับสิ่งที่เขาคาดหวังไว้ตลอด นี่ตามหลักจิตวิทยาเลยเราอยากจะทำอะไรตั้งใจจะทำอะไรนะจิตใจเราจะไปผูกกับสิ่งนั้น แล้วเราจะไม่รู้สึกว่ามันสบายใจโล่งใจจนกว่าเราจะได้ทำสิ่งนั้นก่อนนี่เป็นธรรมชาติมนุษย์เพราะฉะนั้นอิสลามสอนให้เราเนียดไว้ก็คือเป็นการผูกไว้เรียบร้อยแล้วครับ ผูกไว้เรียบร้อยแล้ววันหนึ่งน่ะสิ่งที่เราผูกไว้มันจะพาตัวเราไปทำสิ่งนั้นได้จริงๆเพราะฉะนั้นอิสลามสอนให้เราผูกกับความดีไว้ครับแม้แต่เนียดก็ตาม แต่ถ้าไม่ได้เนียดไม่ได้ผูกไว้ ฝันไปนะครับพี่น้อง พี่น้องเห็นคนบางคนไม่เคยสนใจที่จะมาศึกษาศาสนา10 ปีก็ไม่เห็นหรอก พี่น้องเห็นคนบางคนไม่เคยจ่ายซอดากอฮ์10 ปี20 ปีก็ไม่สนหรอกทั้งที่บางคนมีโอกาสทำความดีมากมายมหาศาลแต่ไม่ได้ทำเลยชีวิตเขา พอวันตายกลับไปหาอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเซ็งเลยครับจบเลย ฉันสามารถบริจาคได้แต่ฉันไม่เคยบริจาคฉันสามารถจะมาฟังบรรยายศาสนาได้แต่ฉันไม่เคยมาบรรยายหรือฟังบรรยายเลย เพราะฉันอ้างนั่นอ้างโน่นอ้างนี่ติดนั่นติดนู่นติดนี่ สารพัดเหตุผลที่เราจะอ้างและท้ายที่สุดอัลเลาะห์ก็จะให้เราอยู่กับเหตุผลที่เราอ้างไปจนวันตายและเราก็ไม่ได้มาเรียนศาสนา มนุษย์เราจะเป็นอย่างนั้นจริงๆครับพี่น้อง เราจะไม่รู้ตัวจนกระทั่งว่าเราได้เห็นบทลงโทษของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราจะไม่รู้ตัวจนกว่าว่ามาลาอิกินมุตมาลาอิกะฮ์ที่เก็บวิญญาณ เก็บความตายมาหาเราตอนนั้นแหละเราจึงโอ้เสียดายนั่นเสียดายนี่แต่ถามว่ามันทันไหมฮะถึงเวลานั้นมันไม่ทำแล้วเพราะนั้นอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าถ้าทำแล้วความดี10ความดีจนถึง700ความดีนะ700เท่า หมายความว่าถ้าเราทำความดีนะ เราได้อย่างน้อยแล้ว10เท่า อย่างน้อยนะ แต่ในหะดีษเนี่ย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไว้ว่าถ้าทำแล้วจงบันทึกอย่างน้อยนะเท่าไหร่10เท่าจนถึง700เท่า หมายความว่าบางทีพี่น้องอ่านซูเราะห์กาฟีเนี่ยเดี๋ยวกลับไปอ่านเนี่ย อาจจะเท่ากับพี่น้องอ่านซูเราะห์กาฟี701ครั้งเลยนะเพราะแค่เนียดก็ได้หนึ่งละ แล้วอ่านด้วยกับความอิคลาสบริสุทธิ์ใจพยายามยิ่งอ่านช้ายิ่งพยายามอินชาอัลลอฮ์ครับพี่น้องก็สามารถที่จะได้ผลบุญมหาศาลเลยแต่ถ้าแม้แต่เนียดเรายังไม่เนียดนะมันอันตรายพี่น้องแม้แต่เนียดเรายังไม่เนียดเนี่ยเราไม่มีทางที่จะเป็นคนดีได้เลยพี่น้อง เพราะนั้นอิสลามสอนแล้วว่า อย่างน้อยที่สุดวันนี้ความดีอะไรที่เรายังทำไม่ได้เนียดไว้ครับเนียดไว้ก่อนเลยเราจะได้ผูกพันกับสิ่งนั้นวันนี้พี่น้องบางคนยังละหมาดไม่ค่อยได้เรื่องได้ราวก็เนียดว่าเดี๋ยวฉันจะต้องละหมาดให้ดี วันนี้พี่น้องคนไหนที่ยังอ่านกุรอานไม่ได้ก็เนียดนะครับวันหนึ่งฉันต้องอ่านให้ได้ เหมือนกับทางจิตวิทยาเขาบอกครับอยากจะรวยก็ต้องบอกว่าตัวฉันรวยตัวฉันรวยบอกกับตัวเองเขาเรียกว่าสอนตัวเองตลอดบังคับตัวเองตลอดว่ารวยแล้ววันหนึ่งคนนั้นจะรวยจริง อยากจะเก่งก็ต้องบอกตัวเองฉันเก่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 งตลอดมันเป็นจิตวิทยาในการที่จะพัฒนาตัวเองเช่นเดียวกันนะเราอยากจะเป็นชาวสวรรค์เราก็ต้องบอกตัวเองตลอดว่าฉันจะทำนั่นฉันจะทำนี่ฉันจะทำนู่นฉันตั้งใจทำนั่นฉันตั้งใจทำนี่ฉันตั้งใจทำนู่นและแน่นอนครับเมื่อเราตั้งใจแล้วอินชาอัลลอฮฺอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะ ให้เรานั้นเป็นคนที่ทำสิ่งนั้นได้จริงๆ เพราะฉะนั้นฝากพี่น้องในคุตบะห์นี้นะครับสั้นๆว่าวันนี้เริ่มจากการเจตนาครับเริ่มจากการเนียดก่อนไม่มีเจตนาไม่มีเนียดในการทำความดีพี่น้องไม่มีวันที่สามารถที่จะทำความดีได้อะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลีวะละกุมวะลิซาอิลิมุสลิมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลฆอฟูร อัลฮัมดุลิลลาฮิฮัมดันกะซีรันฏอยยิบันมุบารักันฟีฮ์กะมายุฮิบบุร็อบบุนาวะยัรฎออัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮ์ดะฮูลาชะรีกะละฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์ คุตบะห์ที่2นะครับก็ฝากพี่น้องสั้นๆนะช่วงนี้ก็มันมีข่าวการเมืองข่าวร้อนแรงอะไรเยอะแยะนะครับเราในฐานะที่เป็นบ่าวเป็น มุสลิมนะครับที่ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรารู้ว่า เราตั้งใจจะทำความดีได้ความดีและได้ถึง10ความดีด้วยและก็ถึง700ความดี700เท่าถ้าเราทำความชั่วเราก็บันทึกไว้ตามที่เราทำช่วงเนี้ยมันจะมีข่าวการเมืองเยอะแยะแหละพี่น้องจะกดไลค์พี่น้องจะกดแชร์อะไรพี่น้องคิดให้ดีนะ ถ้าเป็นการใส่ร้ายเป็นการที่อาธรรมต่อคนอื่นพี่น้องแชร์ไม่ได้กดไลค์ไม่ได้ ไม่ใช่พรรคการเมืองแบ่งฝ่ายนั้นพวกฉันฝ่ายนี้ไม่ใช่พวกฉันฝ่ายนั้นทำอะไรผิดหมดไม่ได้ เราต้องยุติธรรมนะเราไม่ชอบเขาแต่ถ้าเขาไม่ผิดเราก็แชร์ใส่ร้ายเขาไม่ได้นะให้มันอยู่ในขอบเขตเพราะถ้าเราแชร์การใส่ร้ายบาปแล้ว แต่ถ้าพี่น้องดูแล้วเรื่องนี้มันใส่ร้ายเนี่ย มันเป็นการแชร์หรือด่ากันเนี่ย โพสต์มาถึงก็ด่าด่านั่นด่าโน่นด่านี่แล้วพี่น้องรู้ว่ามันเป็นการด่าที่อาธรรมเนี่ย แชร์ไม่ได้ แล้วถ้าพี่น้องไม่แชร์พี่น้องได้บุญนะ ไม่แชร์ความชั่วพี่น้องได้บุญแต่ถ้ามันเป็นอะไรที่มันชัดเจนถูกต้องป้องกันความชั่วไม่เกิดในสังคมอันนี้ก็ว่ากันเป็นเรื่องๆไปเพราะนั้นเพียงอยากจะบอกว่าช่วงเนี้ยมันมีการใส่ร้ายกันเยอะแหละพรรคนั้นด่าพรรคนี้พรรคนี้ด่าพรรคนั้นพรรคนู้นว่ากันไปว่ากันมาพี่น้องระวังเรื่องการแชร์กดไลค์ให้ดี จะให้ดีพี่น้องกดไลค์กดแชร์เรื่องศาสนาก็พอแล้วครับแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วล่ะ อย่าไปสนใจกับเรื่องการเมืองเลยเราฟังเป็นข่าวไว้เฉยๆพรรคนั้นว่าอย่างนั้นพรรคนี้ว่าอย่างนี้พรรคนู้นว่าอย่างนี้ก็ฟังไปก็ดูไปว่าใครเหมาะสมตามหลักการแล้วควรจะเลือกใครก็ว่ากันไปแต่ไม่ต้องไปกดไลค์กดแชร์พวกเรื่องการเมืองหรอกเรากดไลค์กดแชร์เรื่องศาสนาจะปลอดภัยและดีที่สุดอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตุฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานุศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมุตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลามุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะบาริกอะลามุฮัมมัดวะอะลามุฮัมมัดกะมาบารักตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลิอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะอิซซันอิสลามุลมุสลิมีนอัลลอฮุมะอิซซันอิสลามุลมุสลิมีนอัลลอฮุมะอิซซันอิสลามุลมุสลิมีนวะดัมมิรอาดากะอาดาดีนยาอัรฮัมมารรอฮีมีน ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.